สุดยอดมากครับ The Toy The Toy ครับ The Toy
สวัสดีครับ
อื้อหือ อะไรนะพอได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน ต้องบอกว่าคิวเขายากมากนะครับ เราก็เลยจริงๆ อยากให้เข้ามารายการ ETC ชวนมาแจม เราก็เลยจัด ETC ชวนมาแจม EP พิเศษบน Concert ของเราเลยครับ The Toy ครับผม โอ้โห เป็นไงพี่ชอบไทยนิยามเมื่อกี้ไปอีกโลกหนึ่งเลยนะฮะ มันคือเวอร์ชั่นที่แบบพา พวกเราแบบไปอีกมิติหนึ่งเลยพี่
อีกมิติเลยเวลา
ไหม
มิติไหนไหม
ยิ่งเวลาทอยอยู่กับกีตาร์เนี่ย
อ๋อโอเค
ไฟลุกเลย พีคมากพีคมาก
จริงๆต้องบอกว่าจริงๆผมตามหลัง ETC มาอีกหลาย step เหมือนกันครับจริงๆวันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่แบบว่า พาผมมาตรงนี้เช่นกันขอบคุณพี่ๆมากกว่าครับผม
พี่ต้องขอบคุณทอยมากๆนะครับ เพราะว่า เราดีใจมากที่เดอะทอยมา เพราะว่า ทอยเป็นไอดอลของเราเหมือนกัน นะ ทอยคือเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ มีซุ้มเสียงมีสำเนียงที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็เรารู้สึกว่าน้องคนนี้เป็นนักดนตรีตัวจริงนะครับ เรารู้สึกว่าพอมา รายการ ETC มาแจชวนมาแจมเนี่ยเรามักจะแบบให้นักดนตรีได้แบบฉายแสงได้เต็มที่ เรารู้สึกว่าทอยมาอยู่ที่นี่แบบเต็มอิ่มมากทุกคนเต็มอิ่มไหมครับ มันพีคมากนะฮะมันพีคมากเลย แล้วก็ทอยเป็นคนเลือกเพลงใครนิยามเองด้วยนะครับ
ใช่ผมชอบเพลงนี้มาก
เหรอ ทำไมถึงชอบเพลงนี้ฮะ
คือจริงๆผมชอบทุกสิ่งในเพลงนี้เลยบอกว่ารายละเอียดทุกอย่างด้วยครับแบบดนตรีทุกอย่าง ผมจริงๆผมฝึกซ้อมดนตรีทุกลายในเพลงนี้เลยจริงๆใช่ยกเว้นเนื้อเพลงนะเมื่อกี้ร้องผิดไป
ไม่เป็นไรเพลงพี่ยังร้องผิดเลยเพลงเมื่อกี้พี่เข้าผิดมาแล้ว
เอาละ โอเคจำไว้กัน
ไม่เป็นไร
หายกันโอเค
ได้กัน โอเค แต่ว่า เพลงที่พี่เลือกแล้วก็อยากให้ทอยร้องด้วยเนี่ยก็คือเพลง Star ครับ เพราะว่าพี่ก็ไปไล่ดู YouTube เนี่ย ไม่ค่อยเห็นทอยเล่นไลฟ์ที่ไหนด้วย เลยรู้สึกว่าเพลงนี้น่าจะเป็น ETC เอามาทำแล้วรู้สึกว่าน่าจะเป็นเวอร์ชันที่พิเศษมากๆทอยชอบไหมครับเวอร์ชันเมื่อกี้
ผมชอบกว่าของตัวเองเยอะเลยครับจริงๆ <laughs> เพราะมากๆแบบว่า รายละเอียดมันแบบมันมากกว่าที่เราได้ยินที่เราทำอะไรเงี้ยมันจริงๆโอ้สุด
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ยอด สุดยอด
เนี่ยก็พี่พลก็บอกว่าชวนแขกรับเชิญมาไม่หาคนที่ชวนที่คุยเก่งๆมาช่วยกันนะ ผมเองผมก็ลิ้นพันกันอยู่แล้วนะครับ พี่ก็ไม่ค่อยได้เหมือนกันสังเกตพี่จะไม่ค่อยมีช่องพูดเท่าไหร่
นักดนตรีนักดนตรีเหมือนกัน
เราจะเรียก นักดนตรีเหมือนกันเนาะ
เข้าใจกันนะ
โอเค แล้วมี แต่ยังมีอีกหนึ่งเพลงครับที่เราเลือกมานะครับ แล้วก็ คุยกับทอยแล้วเหมือนเพลงเนี้ยมันมีความหมายกับทอยมากๆ มันเป็นเพลงที่ ทอยหัดเขียนเพลงแรกๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมเพลงนี้เป็นเพลงแรกเลย
เป็นเพลงแรกเลย
ใช่ครับ
เพลงแรกก็เทพเลยนะฮะ
อืม
<laughs> แล้วเพลงนี้คือด้วยเพลงที่เราอยากเล่นเพลงที่แบบ ศิลปินที่มาแจมกับเราเนี่ยรู้สึกว่าเล่นแล้วแบบ มันได้รู้สึกถึงอะไรบางอย่างในตัวเอง เราก็เลยอยากเล่นเพลงนี้ให้ทอยครับ หน้าหนาวที่แล้วครับ